สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ และรวมไปถึงแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมข้อมูลข่าวสาร จากทางช่องรายการ IT มีสาระอยู่ณขณะนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมเชื่อนะครับว่าสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ และรวมไปถึงผู้ดูแลผู้สูงอายุ และผู้ดูแลผู้พิการ คงจะเกิดข้อสงสัยในใจว่า เงินที่เคยได้รับกันทุกเดือน วันที่สิบของทุกเดือนทำไมในเดือนนี้จึงยังไม่ได้รับเงินอีก ซึ่งข้อมูลนี้ผมได้นำมาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ข่าวเท็จ ไม่ใช่ข่าวปลอม ไม่ใช่ข่าวลวง ไม่ใช่ข่าวปล่อยแต่อย่างใดนะครับ ช่องนี้ลงแต่เรื่องจริงเท่านั้นนะครับสำหรับการเลื่อนจ่ายเงินสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ และที่สำคัญเลื่อนจ่ายแล้วท่านจะได้รับเงินกันประมาณวันไหน อันเนี้ยสำคัญที่สุดถูกต้องไหมครับ เพราะท่านก็ต้องนำเงินนี้ไปใช้จ่ายไปใช้ กินอยู่ในชีวิตประจำวันของท่านนะครับ เงินถึงจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็คงมีความสำคัญกับทุกท่านถูกต้องไหมครับ การเลื่อนจ่ายเงินสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ จริงๆแล้วนะครับ โครงการจากภาครัฐเนี่ยสำหรับการแจกจ่ายเงินจะมีอยู่ด้วยกันถึงสามส่วน ผมขอชี้แจงให้กับท่านได้รับชมกันก่อนนะครับว่ามีส่วนไหนอะไรอย่างไรและ ที่ทางภาครัฐแจกกันอยู่ทุกเดือนเนี่ยวันที่สิบ จะได้อะไรอย่างไรกันบ้างนะครับ ส่วนที่หนึ่งนะนะครับผมก็จะเป็นการแจกจ่ายเงินให้กับเด็กแรกเกิด ตั้งแต่ศูนย์ถึงหกปี แต่ก่อนที่จะได้รับเงินพ่อแม่เด็กก็จะต้องไปลงทะเบียนที่หน่วยงานก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือ หน่วยงานที่อยู่ใกล้บ้าน ที่อำเภอหรือที่กรุงเทพก็อาจจะเป็นเขตนะครับ ต้องไปลงทะเบียนก่อนถึงจะได้รับเงินเดือนละหกร้อยบาท ในส่วนที่สองนะครับก็จะเป็น เงินผู้พิการนะครับผมเงินผู้พิการจะได้รับกันเดือนละแปดร้อยบาทนะครับ แต่ที่สำคัญสุดผู้พิการจะต้องไปลงทะเบียนเป็นผู้พิการก่อน และรวมไปถึงท่านจะต้องมีผู้ ดูแลผู้พิการ ในบัตรผู้พิการด้วยนะครับ ในส่วนของเงินผู้พิการนั้นวันนี้นะครับผมวันที่สิบกันยายน ตรงส่วนนี้ท่านก็คงจะสงสัยว่าเออทำไม ไปกดเงินแล้วถึง ไม่ได้เงินเงินไม่เข้า แต่ส่วนของเด็กแรกเกิดเนี่ยเข้าแล้วนะครับ เข้าตามปกติเลย และในส่วนที่สามนะครับ เป็นส่วนของ ผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุก็เช่นเดียวกันผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปท่านจะต้องไปลงทะเบียนที่หน่วยงานใกล้บ้านก่อนไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือตามเขตหรืออ่าถ้าอยู่ในกรุงเทพก็เป็นตามเขตนั่นแหละครับถูกต้องแล้วนะครับอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปและจะได้รับเงินไม่เท่ากันนะครับตั้งแต่หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้ก็เป็นเงินสามส่วนที่ทางภาครัฐแจกกันอยู่เป็นประจำทุกเดือน ในวันที่สิบนะครับผมและสำหรับการแจกจ่ายเงินในครั้งนี้นั้นสำหรับผู้พิการ และผู้สูงอายุทำไมถึงไม่ได้เงินทางกรมบัญชีกลางได้ประกาศออกมามีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับตามกรอบสีเขียวที่ผมได้ขีดให้นี้นะครับจะได้ไม่งงว่า รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมขอขีดตามเส้นใต้ก่อนเลยนะครับประกาศนะครับผมเรื่องการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความเป็นผู้พิการกรมบัญชีกลางได้ตรวจสอบข้อมูลการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความเป็นผู้พิการประจำเดือนกันยายนปีหกสามเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เนื่องจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรือสธ.มีงบประมาณไม่เพียงพอจึงต้องขอจัดสรรเพิ่ม เมื่อสธ.ได้รับเงินงบประมาณพร้อมแล้วกรมบัญชีกลางพร้อมโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์โดยเร็วนะครับภายในเดือนกันยายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับตามประกาศที่ทางภาครัฐได้ประกาศออกมานี้นะครับผมขอชี้แจงอย่างนี้ก่อน ข้อมูลนี้ถามว่ามาจากไหนข้อมูลนี้เป็นของกรมบัญชีกลางเดี๋ยวผมจะวงให้นะครับตรงด้านขวามือด้านบนนี้นะครับกรมบัญชีกลางถามว่าคือหน่วยงานอะไรกรมบัญชีกลางเนี่ยจะเป็นหน่วยงานจัดสรรงบประมาณให้กับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรก็แล้วแต่นะครับก่อนหน้านี้ที่เขาแจกเงินคนละ ห้าพัน บาทอะไรแบบนี้ก็เป็นหน่วยงานกรมบัญชีกลางนี่แหละครับหรือจะเป็น ลงทะเบียนผ่านชิมช็อปใช้ก็กรมบัญชีกลางนี่แหละครับผมและที่สำคัญกรมบัญชีกลางก็ยังเป็นผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับ ทั้งสามโครงการตามที่ผมได้แจ้งไว้เมื่อสักครู่นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการอุดหนุนช่วยเหลือเด็กแรกเกิดนะครับอายุตั้งแต่ศูนย์ถึงหกปีได้รับเดือนละหกร้อยบาทหรือจะเป็นเงินอุดหนุนช่วยเหลือผู้พิการได้รับเดือนละแปดร้อยบาทหรือจะเป็นเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุได้รับเดือนละหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทตามอายุของผู้สูงอายุนะครับ สำหรับเดือนกันยายนนี้นะครับผม ก็เป็นเดือนที่ใกล้สิ้นปีงบประมาณด้วยนะครับและที่สำคัญในช่วงนี้ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาหรือก่อนหน้านี้นะครับท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วแหละว่า ทางภาครัฐเนี่ยก็มี เรื่องที่จะต้องใช้เงินเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือต่างๆนะครับ ดังนั้นนะครับเงินอาจจะไม่เพียงพอแต่เงินที่ไม่เพียงพอเนี่ยไม่ใช่ว่า เดือนนี้ไม่เพียงพอแล้วเดือนหน้าไม่เพียงพอไม่ใช่นะครับอาจจะเป็นแค่เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะครับเดือนหน้าท่านก็ยังจะได้รับเงินเหมือนเดิมปกติทุกเดือนนะครับหรือถ้ามีประกาศเปลี่ยนแปลงว่าเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการหรือเงินช่วยเหลืออุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเกิดการเลื่อนเกิดไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขามีประกาศอีกผมก็จะมารีบนำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันอีกนะครับ และข้อมูลที่ผมได้ลงนำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันในวันนี้นั้นตามประกาศที่ผมได้ขีดเส้นใต้ไว้นี้นะครับ เป็นของหน่วยงานกรมบัญชีกลางโดยตรงเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ากรมบัญชีกลางได้ตรวจสอบข้อมูลการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการแล้วนะครับ แต่สธ.หรือกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นฟังดีๆนะครับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบต.ของบ้านท่านแหละครับมีงบประมาณไม่เพียงพอนะครับจึง ไม่สามารถโอนเงินเข้าสู่บัญชีท่านได้นะครับอ่ะทีนี้ ฟังมาตั้งนานใช่ไหมครับท่านคงจะสงสัยว่าเงิน ผู้พิการและผู้สูงอายุจะเข้าวันไหน ตามที่ผมได้ข้อมูลข่าวสารมาล่าสุดนะครับเงินจะเข้าบัญชีของท่านประมาณวันที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นไปหรืออาจจะได้ เร็วสุดก็ไม่เกินวันที่ ยี่สิบ นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่ผมได้ไปหาข้อมูลมาให้กับท่านได้รับชมกันเพื่อเป็นความรู้และจะได้นำไปบอกกล่าวหรือบอกต่อให้กับญาติพี่น้องของท่านไม่ว่าจะเป็นบ้านใดก็ตามแต่ที่มีผู้สูงอายุหรือมีผู้พิการท่านจะได้ไม่ต้องกังวลว่าทำไมเรายังไม่ได้เงินอีกแล้วเงินจะเข้าวันไหนอะไรอย่างไรนะครับซึ่งเงินก้อนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ หรือทุกบ้าน ก็คงจะต้องการใช้เงินนี้ทุกบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้จ่ายในชีวิตประจำวันซื้อของอุปโภคบริโภคอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือถ้ามีข่าวว่าจะจ่ายเงินหรือแจกเงินให้วันไหนหรือเขาระบุวันที่ชัดเจนมากกว่านี้ผมจะรีบนำข้อมูลมาเสนอให้กับท่านได้รับชมกันนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูล การ เลื่อนจ่ายเงินสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับและก่อนจะไปหรือก่อนจะจบคลิป ผมอยากจะให้ท่านนะครับช่วยกันกดติดตามช่องกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารดีๆและมีประโยชน์แบบนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ